ทำไมถึงต้องดูละครเวที งิ้ว
ก็คนมันสวยอะ
ทำไมถึงต้องดูละครเวที งิ้ว
ก็คนมันเลิศก็ต้องดูอะไรเลิศสิคะ
ร่วมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีงิ้วสังคมสงเคราะห์ธรรมศาสตร์กับละครเวทีเรื่อง โคมทองจันทราศรัทธาแห่งปวงชน
วันที่ สิบถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ ณ หอประชุมศรีบุรพา บัตรราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
สามารถหาซื้อได้ที่ร้านน้องท่าพระจันทร์
ใต้โถง เอส ซี
หรือโทร
ศูนย์ แปด หก
หก หก หก สอง สี่ ห้า ศูนย์
รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิเด็ก ขอบคุณค่ะ สามสิบ ปีมีครั้งกระเทยกองสัตว์น่ะยังดูเลย
แล้วคุณล่ะจะไม่ดูได้ยังไง
มีเพียงแค่รักไม่กล้าอาจเอื้อมไป คว้า ดู แต่รู้ และเตือนตัวเองว่าฉันเป็นใคร เพียงแค่เมฆล่องลอยภายใต้แสงจันทร์สักวันก็คงจะเลือนหายไป ในเพียงโอบกอดเธอไว้แค่ชั่วนิทรา